ถ้าให้คุณมีคำถามถามบางพี่ป้าเป็นยังไม่รู้ปวดหัวมากเลยแล้วคลื่นไส้อาเจียนตลอดไม่ว่าจะกินยาอะไรไม่ว่าจะพักผลก็ไม่หายต้องไปตรวจเพราะคุณอาจจะเป็นโรคนี้หลังจะฟังคลิปนี้จบโรคที่คุณสงสัยคือโรคอะไรแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดทุกใจกดติดตามช่อง u t u b e healthy fish Page healthy fish by ยพี่ปลา แล้วเรามาฟังกันว่าอุ้ยคลื่นไส้อาเจียนปวดศีรษะเนี่ยจ,จะเป็นโรคอ,อะไรได้มาฟังพร้อมพี่ปลาเลยอ้ยทำไมคลื่นไส้อาเจียนปวดศีรษะมากเลยพี่ปลาแน่นอนเราอาจจะต้องคลิปเช็คว่าเรามีอาการเรียกว่าเนื้องอกในสมองเบรนทูเมอร์หรือไม่เนื้องอกในสมองคือเนื้อที่เกิดจากการเจริญเติบโตอ,อย่างผิดปกติของเซลลในสมองหรือบริเวณเนื้อเยื่อและต่ำต่างๆบริเวณใกล้เคียงกับสมอง ซึ่งอาจจะรบกวนระบบประสาทและการทํางานของสมองจนทําให้มีอาการต่างๆตามมาตั้งแต่เรื่องแบปวดหัวคลื่นไส้อาเจียนมีปัญหาด้านพฤติก,กรรมบุคลิกภาพการพูดการได้ยินการมองเห็นไปจนถึงเกิดอาการชักเป็นอัมาพาตเครื่องซีกหรือลุกลามเป็นมะเร็งในระยะอันตรายโอ้เรียกว่าถ้าไม่รีบรักษาอาการมันจะลุกลามมากขึ้นจนถึงขั้นที่จะต้องผ่าตัดเรามาฟังกันต่อเลยเนื้องออในสมองมีสี่ระดับ โดยวัดระดับ1-4ตามลำดับการเจริญเติบโตของเนื้อง,งอกและโอกาสในการกลับมาเป็นอีกทั้งนี้เนื้อง,งอกในสมองแบ่งได้เป็น2ประเภทหลักใหญ่ๆคือ1เนื้องอกที่เป็นเนื้อธรรมดาเอา้าเนื้องอกที่เป็นเนื้อธรรมดามันเป็นอย่างไรนะพี่ปาพี่ปรามีคาตอบเป็นเนื้องอกไม่อันตรายระดับ1-2มีการเจริญเติบโตช้าไม่ใช่เซลล์มะเร็งสามารถรักษาหายได้และมีโอกาสน้อยที่ผู้ป่วยกลับ,บมาเป็นอีกหลังการรักษา สองเนื้อโงกที่เป็นเนื้อร้ายเนื้อโง,ง,งกงที่เป็นเนื้อร้ายเป็นอย่างไรพี่ปามมาฟังกันเลยเนื้อโง่ที่เป็นเนื้อร้ายระดับ3 1มีมีการเจริญเติบโต,ตของเซลล์ที่ผิดปกติคือเซลล์มะเร็งอาจเกิดขึ้นบริเวณสมองหรือเซลล์มะเร็งเกิดขึ้นที่ยุวะอื่นแล้วลามเข้าสู่สมองเนื้อโงกที่เป็นเซลล์มะเร็งจะมีการเจริญเติบโต,ตเรื่อยๆยังไม่สามารถควบคุมได้และมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นได้อีกแม้เคยผ่านการารักษาไปแล้วโดยทั่วไป เนื้องาที่เป็นเซลล์มะเร็งจะพบได้บ่อยกว่าเนื้องงาที่เป็นเนื้อธรรมดานอกจากนี้พี่ปลายังบอกเลยว่าโอ้ยเนื้องอในสมองมันมีชื่อเรียกต่างๆมากมายตามแต่ว่าสถานที่เกิดของเขาและที่สําคัญส่วนใหญ่เป็นเนื้อร้ายที่เกิดบริเวณสมองส่วนหลังและแพร่กระจายผ่านทางน้ํเหล่อเลี้ยงไขสันหลังอันนี้สําคัญมากอุย๊ยและอาการของเนื้อเงาในสมองเราต้องรู้ใช่ไหมพี่ปราเพราะว่าเราจะได้ตรวจเช็คได้ว่า เบื้องต้นเรามีอาการเนื้อโงกในสมองหรือไม่แน่นอนวันนี้พี่ปรามีคำํำตอบให้แล้วว่าเราลองมาเช็คดูซิว่าอาการเบื้องต้นของเราเป็นอาการเนื้อโงกในสมองหรือไม่อาการเนื้อโงกในสมองนอกจากจะมีก้อนเนื้อที่บริเวณสมองแล้วยังมีอาการอื่นๆที่จะเกิดขึ้นตามมาซึ่งลักษณะและความรุนแรงของการขึ้นอยู่กับขนาดของเนื้อโงกบริเวณที่มีเนื้อโงกและชนิดของเนื้อโงกในสมองด้วยได้แก่หนึ่ง เคลื่อนไส้อาเจียนง่วงซึม 2. อปวดหัวบ่อยๆและปวดหัวรุนแรงยิ่งขึ้นเรื่อยๆ 3. ม,มีปัญหาการได้ยิน 4. ี่พูดจาติดขัดมีความยากลำบากในการพูดสื่อสาร 5. สับสนมึนงง 6. มีปัญหาในการมองขุนสูญเสียวิสัยทัศน์ในการมองเห็นมองเห็นเป็นภาพเบลอรหรือภาพซ้อน7มีการเปลีป่ยนแปลงทางจิตใจบุคลิกภาพและก็พฤติกรรมแ มีปัญหาการทรงตัวทรงตัวลำบาก 9. มีปัญหาด้านความจำา10มีอาการชักทั้งๆที่ไม่เคยมีประวัติชักมาก่อนส1สูญเสียการรับรู้ของระบบประสาทสัมผัสและการเคลื่อนไหวแขนขา 12. แขนขาอ่อนแรงเป็นอมัมพาตครึ่งซีคราวนี้มาดูสาเหตุของเนื้องอกในสมองว่ามีอะไรบ้างแน่นอนสาเหตุของเนื้องอกในสมองหเนื้องอกในสมองที่เป็นเนื้อธรรมดา เกิดจากความผิดปกติของสารพฤตุกรรมในเซลล์สมองหรือการไกลพันธุ์ของเซลล์ซึ่งจะทําให้เซลล์มีการแบ่งตัวและ,จะเจริญเติบโตเนอัตราที่ผิดปกติเนื้อเยื่อที่เกิดจากเซล์ผิดปกติเหล่านี้จึงก่อตัวเป็นเนื้องอกบริเวณสมองซึ่งอาจสร้างความเสียหายแก่สมองและระบบประสาทที่ใกล้เคียง 2. เนื้องอกในสมองที่เป็นเนื้อร้ายอาจเกิดจากเซลลมะเร็งก่อตัวขึ้นที่สมองหรือไม่เซลมะเร็งที่ยังว่าอื่นแล,ล้วแพร่ลามเข้าสู่สมองทางกะระแสเลือด ถ้าไม่เกิดเป็นเนื้องอกที่เป็นเนื้อร้ายมีอัตราการเจริญเต,ติบโตและสร้างความเสียหายแก่ร่างกายมากกว่าเนื้องอกธรรมดาเนื้องอกที่เป็นเนื้อร้ายที่แพร่กระจายมาที่สมองอาจเกิดจากการเป็นมะเร็งต้าหนมมะเร็งลำไส้ใหญ่มะเร็งไตมะเร็งปอดหรือมะเร็งผิวหนังชนิดเมลาโนมาพิปราบอกเลยว่าไซต์ของเนื้องอกในสมองที่แท้จริงอก็ย,ยังไม่รู้กัน แต่ปัจจัยเราต้องมาดูแล้วปัจจัยอะไรที่ทําให้เกิดเนื้องอกสมองเราจะได้รู้ว่าเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงไหมเรามีอะไรกันที่ต้อง,องระม,มัดระวังไว้และที่สําคัญที่พี่ปราพพูดเสมอเลยว่าอย่าลืมตรวจสุขภาพประจําปีเพราะการตรวจสุขภาพประจําปีจะทําให้เราค้นพบ แล้วก็รู้อาการของโรคที่ผิดปกติได้ก่อนใครคราวนี้เรามาดูปัจจัยต่างๆเลยของเนื้องอกสมองมีปัจจัยอะไรบ้างข้อที่1อายุแม้เนื้องอกในสมองสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกช่วงวัยแต่พบในผู้ใหญ่ที่โตแล้วมากกว่าในเด็กและในเด็กก็พบเนื้องอกเพียงบางชนิด2รังสีอันตรายการได้รับรังสีเข้าสู่ร่างกายจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดเนื้องอกในสมองเช่นรังสีจากการฉายแสงตรวจหรือรักษามะเร็งรังสีจะระเบิดปรมาณู สามประวัติบุคคลในครอบครัวที่เคยมีเนื้องอสมองหรือเรียกว่ารังไขคนครอบครัวที่มีประวัติเนื้องอในสมองพฤติก,กรรมที่ผิดปกติอาจถูกส่งผ่านจากรุ่นสู่รุ่นได้ส่วนสายเหตุอย่างอื่นที่อุย้ยหลายคนบอกว่ารังสีไมโครเวฟหรือเครื่องโทรศัพท์อันนี้ยังไม่พบหลักฐานที่แน่นอนอุย้ยพี่ปราถ้าตรวจพบว่าเป็นแล้วจะทำยังไงรักษาค่ะเราต้องรักษาการที่เราตรวจพบแต่เนิ่นๆแล้วรักษา โอกาสหรือการพยากรณโรคจะดีแล้วเรารักษาอย่างไรพี่ปามีคําตอบการรักษาเนื้องอกในสมองหนึ่งการผ่าตัดหากเนื้องอกในสมองอยู่ในบริเวณที่ง่ายต่อก,การทําผ่าตัดไม่กระทบหนอเนื้องเยื่อหรือเส้นประสาทบริเวณใกล้เคียงจนเี่ยงตอนตายร้ายแรงแพทย์จะทําการผ่าตัดเพื่อนําเนื้องเยื่อที่ผิวปกติออกไปจากจุดที่มีเนื้องอกในสมองให้ได้มากที่สุด 2. การฉายแสงแพทย์จะใช้กลา,างสีพลังงานสูงฆ่าทําลายเนื้องอกในสมองที่เป็นเซลล์มะเร็ง สามารถทําได้ทั้งวิธีการฉายรังสีจากภายนอกและการฝังรังสีเข้าไปภายในบริเวณที่ใกล้เคียงกับเนื้องอกในสมองโอ้วิ่ปราแล้วมันจะมีภาวะเส้นซ้อนของเนื้องอกในสมองไหมมีและพี่ป้ามีคําตอบให้เรามาฟังกันเลยภาวะเส้นซ้อนของเนื้องอกในสมองสิ่งที่อาจเกิดขึ้นได้อันเป็นผลมาจากการมีเนื้องอกในสมอง การป้องกันการเกิดเนื้นองอกในสมองปัจจุบันยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดของการเกิดเนื้นองอกในสมองจึงไม่มีวิธีการที่เฉพาะเจาะจงในการป้องกันไม่ให้เกิดเนื้นองอกในสมองและบางปัจจัยที่เสี่ยงเรียกว่าอาจจะทําให้มีผลต่อเนื้องอกในสมองได้ที่สําคัญก็คือการใช้ชีวิตหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงต่างๆแล้วก็การตรวจสุขภาพประจําปีการตรวจสุขภาพประจําปีนี้สําคัญมาก ซึ่งพี่ปาเคยเน้นแลยย้ำเล้วว่าการตรวจสุขภาพประจำปีจะทำให้เราพบสาเหตุหรือการที่ผิดปกติในปัจจุบันและที่สำคัญอย่าลืมตรวจเช็คสุขภาพและถ้ามีข้อสงสัยใดๆเขียนคำถามลงมาในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้พี่ป่าจะตอบให้เรามาดูแลสุขภาพด้วยกัน เรียมตัวเข้าสู่ผู้ส่งคุณภาพผูดส่งใบคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกันแล้วอย่าลืมกดทุกใจกดติดตามช่อง YouTube HealthyFishPage HealthyFish by พี่ปลา